สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องเบื้องหลังการถ่ายแบบปกนิตยสารฉบับเดือนสิงหาคมของ Lisa BLACKPINK จาก W Korea โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ลิซ่า หนึ่งในสมาชิก BLACKPINK ได้แสดงให้เห็นถึงความมีระดับและความสง่างามที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอ ในการถ่ายภาพปกสุดหรูสำหรับนิตยสาร W Korea ฉบับเดือนสิงหาคม ลิซ่าได้จำลองคอลเลกชัน Diva's Dream ของบูการีจัดแสดงต่างหู สร้อยข้อมือ สร้อยคอ นาฬิกา ดีไซเนอร์ และอีกมากมาย ล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม ก็มีอัปเดตออกมาอีก เป็นคลิปภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำปกนิตยสาร W Korea ฉบับเดือนสิงหาคม ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว เผยความสวยปังสดใสอยู่ตลอดเวลาของน้อง และเมื่อเข้ากล้อง น้องก็พร้อมจะเป็น Queen ได้ทันที อินเนอร์เต็มมาก ในขณะเดียวกัน ลิซ่ายังได้กล่าวทักทายแฟนๆ พร้อมชวนมาติดตามกับวิดีโอบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆกันได้ ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ทางช่อง YouTube ของ W Korea
You can see it all up past fifty-seventh Street.
ในขณะเดียวกัน ลิซ่ายังได้กล่าวทักทายแฟนๆ พร้อมชวนมาติดตามกับวิดีโอบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆกันได้ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ทางช่อง YouTube ของ W Korea และนี่ค่ะก็เป็นคลิปเบื้องหลังการถ่ายแบบปกนิตยสารฉบับเดือนสิงหาคมของลิซ่า เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าสวยทุกมุมมองจริงๆ ดูเพลินมากๆ ก็มาคอยติดตามรับชมสนับสนุนน้องไปด้วยกัน อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ